สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ จะมารับคำท้า
คำท้าปิดตาทายรสเลย์
ปิดตาทายรส เล นะคะ จากน้องบิวนะคะ น้องบิวบอกว่าแม่ติ๊กปิดตาทายรสเลสิคะ มันอร่อยแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้แม่ติ๊กก็ได้มา สิบสามรสชาตินะคะ
สิบสามรสชาตินะครับ
เดี๋ยวแม่ติ๊กจะให้ป๋าใหม่บอกนะคะ ว่ามีรสอะไรกันบ้างนะคะป๋าใหม่บอกหน่อย
เริ่มจากรสแรกนี่นะครับรสบาร์บีคิวนะครับรสที่สองรส spicy cheese รสต่อไป honey butter แล้วก็จะมีรสกุ้งมังกร spicy นะครับรสด้านหน้านี่จะเป็นหมึกย่าง hot chili นะครับรสนี้ป๋าชอบมากนะครับหอยเชลล์อบเนยกระเทียมนะครับต่อไปเป็นรส
ค่ะ
sour cream นะหัวหอมที่มือแม่ติ๊กจะเป็นกลิ่นซี่โครงหมูย่างอเมริกันนะครับแล้วก็รส
โอเค เลแม็ก
spicy seafood นี่นะครับเด็กๆน่าจะชอบรสนี้กันนะครับรสโนริสาหร่ายต่อไปรสไทยๆนะครับรสกะเพรากรอบนี่นะครับอ่ารสมันฝรั่งแท้นะครับ
บอก ค่ะอันนี้
ก็รสสุดท้ายเป็นรสเมี่ยงคำครบรสนะครับ
ทั้งหมดจะมี สิบสามรสชาตินะคะ
สิบสาม รสชาตินะครับที่วันนี้เรานำมาเล่นกันนะครับแต่วันนี้ที่ป๋าหามาได้จะมีทั้งหมดสิบสามรสชาตินะครับ
ค่ะอุปกรณ์เล่นเกมเราก็คือที่ปิดตาหมีน้อยอันนี้นะคะ
นี่นะครับ ใครจะเป็นคนเล่นก่อนดีครับงั้นเดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันเลยดีกว่าใครแพ้ต้องเป็นคนถูกปิดตาแล้วทายรสก่อนนะครับ
โอเค
มาเป่ายิงชุบอ่าได้ช้อนนะครับเดี๋ยวป๋าจะเป็นคนปิดตาแล้วทายรสก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ
แม่ติ๊กชนะ โอเคอ่ะ จะทายถูกไหม
ให้แม่ติ๊กสลับก่อนเดี๋ยวหาว่าป๋าแอบมองนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ติ๊กจะหยิบทีละอัน
นี่ป๋าปิดตาแล้วนะครับ
แม่ติ๊กเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม
เห็นเห็นมืดๆไปหมดเลย
อ่ะ รสอะไรคะอืม
รสซี่โครงหมู
อร่อย หืม ชัวร์ไหมคะ
ชัวร์ครับ
โอเค เก่งมากค่ะป๋านี่นะคะซี่โครงหมูอ๋อแม่ติ๊กลืมบอกกติกาอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครตอบผิดนะคะแม่ติ๊กก็ดีดหูนะคะถ้าตอบถูกก็ไม่โดนทำโทษนะคะโอเคงั้นรสต่อไปเลย
ป๋าตอบถูกใช่ไหมซี่โครงหมู
ใช่ตอบถูก
อาจจะบอกแค่ชื่อบางส่วนนะครับเพราะว่าชื่อมันยาวบางทีป๋าจำไม่ได้นะครับ มายังแม่ติ๊ก อ้าว
อืม
อืม รสอะไรอ่ะชัวร์เลย
ชัวร์เลยไม่ถูก
รสเมี่ยงคำ
ฮะ
รสเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเหรอ มันคือหอยเชลล์ไงที่ป๋าบอกชอบนักชอบหนาตอบไม่ถูก
แสดงว่ากลิ่นเมื่อกี้มันไปตีกันแน่เลยทำให้เป็นรสเมี่ยงคำรสซี่โครงหมูกับรสหอยเชลล์มารวมกันเป็นรสเมี่ยงคำพอดีเลย พลาดไปได้ไงรสโปรด
อืม รสอะไรครับป๋า
บอกไม่ถูกไม่รู้จะพูดว่ายังไง รสนี้คุ้นเคยมากๆรสกะเพรากรอบครับ
อะไรคะ อ๋อ ถูกต้องค่ะ
ป๋าชอบกินผัดกะเพรามากนะครับ
โอเค รสต่อไปค่ะป๋า
กินมาทุกรสชาติแล้วป๋า
ลองดูซิว่าจะถูกกี่อันอืม
รสอย่างนี้
รสอย่างนี้มันคือ
รสกุ้งมังกร
กุ้งมังกรเหรอกุ้งมังกรเหรอมันคือรสเมี่ยงคำมันคือรสเมี่ยงคำ
เอ้าเหรอ
อืม
รสชาติแบบนี้รส spicy seafood ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ป๋าเห็นแน่เลยเนี่ย
เห็นอะไรเนี่ยดำไปหมดแล้ว
รสต่อไปนะคะอันนี้แม่ติ๊กว่าง่ายป๋าตอบถูกแน่ๆอึ๊บ รสอะไรคะ
รสนี้ตอบผิดเลิกกินเลยเลยรสโนริสาหร่ายครับ
เย้ถูกต้องแล้วค่ะ ป๋าเห็นแน่เลยอ่ะ
ไม่เห็นรสนี้ป๋ากินบ่อยมาก
อ้าวแล้วไหนบอกว่าชอบหอยเชลล์ไง
มันชอบสองรสชาติ
อ๋อ
รสมันฝรั่งแท้หรือรส original ครับ
ถูกต้องค่ะ อะไรจะตอบถูกเยอะขนาดนี้ น่าเชื่อ รสต่อไปนะคะ
อืมกลิ่นขึ้นมาเลย
อะไรคะ
อืม
เออนี่คือตอบไม่ถูกใช่ไหม
เป็นรสที่ชอบอีกแล้ว sour cream และหัวหอม
อืมอีกทีนึง
ไอหัวหอมและ sour cream อะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยรสเนี้ยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่หรือเปล่า ถ้าตอบไม่ถูกล่ะ
ให้ดีดสองทีเลย
ถูกต้องแล้วค่ะโอ้
โอ้ป๋ากินเลบ่อย
รสนี้ตอบไม่ถูกหรอก
รสกุ้งมังกร
อะไรนะ
กุ้งมังกร spicy
กุ้งมังกรเหรอมันคือหมึกย่างต่างหาก
เออรสเหมือนกุ้งมังกรเลย
ต่อไปนะคะรสต่อไปนะคะ
เหลืออีกกี่รสแล้วครับ
อันนี้เหลืออีกสามรส
ไม่สอง
ถ้ากินรสนี้ก็เหลืออีกสามรส
กลิ่นอย่างนี้
อร่อยมากๆอร่อยมาก
กลิ่นอะไรนะ
ๆกินอะไรนะโดดอ้าวยังไม่ตอบ นับหนึ่ง
อ่า
นับสองนับสาม
รส spicy seafood
หืม
spicy seafood ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมันคือรสเออตอบถูกนี่ spicy มันไม่ใช่ซีฟู้ดอ่ะป๋า
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นรส spicy cheese
เอาเหรอ
โดนติดหูไง เอาเหรอเอาเหรอ
ถึงว่ารสมันแบบ
ไม่ใช
เค็ม่เค็ม
นี่ อะไรคะ
รส honey อะไรสักอย่างนี่แหละ
โอเค
ว่าอะไร
รสนี้ตอบไม่ได้ชัวร์
นี่รสสุดท้ายแล้วยังครับ
ลองสุดท้ายค่ะ
รสกุ้งมังกรแล้วกันยังไม่ออกเลย
<laughs> โอเคถูกต้อง
เดาอันนี้เดานะครับอันนี้เอาอันนี้เดา
ตอนนี้เดาจะตอบถูกอ่ะรสสุดท้าย อ่ะ
กลิ่นคุ้นมากเลยรสหมูย่างบาร์บีคิว
หืมไม่ใช่
เหรอ
มันคือ รส extra บาร์บีคิว
คิวเหรอโอ
อื้ มโอเคหมดแล้วค่ะป๋าเปิดดูเลยผลงานของตัวเอง
มันไม่ถูกเหรอไอ้บาร์บีคิวบาร์บีคิวอันนี้ป่ะ
ใช่
หนูนั่นแหละป๋าพูดผิด
<laughs> ไม่ได้แล้วผิดเหมือนกัน
<laughs> โดนดิดฟรี
นี่นะคะเป็นของป๋าที่ตอบถูกนะคะก็จะมีตอบถูกไปทั้งหมด สองสี่หกแปดรสชาตินะคะ
แปดรสตอบผิดกี่รสชาติตอบผิดห้าตอบผิดห้าเท่ากับป๋าได้แปดคะแนนต่อไปตามแม่ติ๊ก
ห้ารสชาตินะคะ อ้าวเล่นครั้งเดียวก็พอมั้ง
ให้แม่ติ๊กทายด้วยเดี๋ยวบอกให้แม่ติ๊กทายด้วยนะครับครับป๋าก็ได้ปิดตาทายไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นตาแม่ติ๊กทายดูบ้างนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าแม่ติ๊กจะทายถูกกี่รสนะครับป๋าว่าให้เต็มที่ไม่เกินสามคะแนนของแม่ติ๊กอะเพราะแม่ติ๊กทายไม่เก่งเริ่มจาก
ครั้งครั้งที่แล้วก็โดนหนีบหูอยู่คนเดียว
เอารสนี้ก่อนเลย ง่ายๆเอารสนี้นะครับให้ลองก่อนเลยจึบ
อืม
อะไร
เนยเนย
เนย
ใช่น่าจะเป็นเนยไม่ใช่ไม่ใช่
เนยเหรอเนยเหรอดีก่อนเลยจะเป็น honey butter นะครับอันนี้นะครับ
อืมเออนั่นแหละเราเจ้าตอบอันนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วต่อไปรสที่สองอ๋ออันนี้ง่าย
สไปซี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆสาม
อ่า
สอง
รสดั้งเดิมอ่ะ
รสดั้งเดิมโอเครสดั้งเดิมอ่ะตอบถูกใช่ถูกถูกรสต่อไปนี่นะครับ
ใช่เหรอถูกเหรอถูกใช่ไหม
เห็นหรือเปล่า
อืมอือหือ
รสอะไรอ่ะ
หัวหอมอ่ะ
หัวหอมเหรอ
เนยเนยหัวหอมอะไรสักอย่างเนี่ย
อะไรเนยที่มีเนยใช่ไหม
ที่มีเนยหัวหอมอะไรสักอย่าง
อ๋อมีนะครับอบเนยกระเทียมโอเคให้นะครับถือว่าถือว่าตอบถูกให้นะครับอ่านี้มั่งอ่ารสนี้ไม่น่าเชื่อจะตอบถูกเยอะ
อ่า โอเค สไปซี่ซีฟู้ดหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเดามั่วสามสองหนึ่ง
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรกุ้งมังกรเหรอ
เนาะ คืออะไรอ่ะ
มันเป็นรส extra barbecue นะครับ
อ๋อ
อ่าผิดไปแล้วสองเอารสนี่ละกันรสนี้น่าทางจะยากนี่นะครับ
อะไรอ่ะรสอะไรอ่ะ
นี่ไม่บอก
<laughs>
ครับ
เหมือนซีฟู้ดเลย
ซีฟู้ดเลยใช่ไหม
ใช่ซีฟู้ดอ่ะ
อะไร อะไรซีฟู้ด
มังกรซีฟู้ดอะไรสักอย่างไม่ใช่
ใช่ซีฟู้ดไหมสาม
มันเปรี้ยวๆอ่ะ
สอง
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมนี่อ่ะใช่
ใช่
มันเป็นเมี่ยงคำครบรสนะครับเอ้ออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
โอ้ โอ โอ้ป่าดีดแรงอ่ะ
อันนี้ง่าย เอิ่ม
มันห่อสีส้มๆอ่ะ
อะไรล่ะ
บาร์บีคิวอ่ะ
บาร์บีคิว
สเปกต้าบาร์บีคิวอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นหมึกย่าง hot chili
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่เลยนี่ใช่
ขอขอกินน้ำล้างคอหน่อยได้ไหม
อ่าให้น้ำกินน้ำกินน้ำหน่อยคอที่คอเพิ่งได้สองคะแนนนะแม่ติ๊กรสนี้ตอบไม่ถูกนี่ไม่รู้จะพูดยังไงอืม
อ้าว
รสนี้ง่ายนะครับดูดิว่าจะตอบถูกไหมสามสองหนึ่ง
กุ้ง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 มังกร
กุ้งอะไร กุ้งตอบไหลกุ้งแล้วมันเป็นรสกะเพรากรอบอ่ารสต่อไป ชึบอันนี้แม่ติ๊กชอบกินไม่ใช่เหรอรสนี้
มันเป็นเลแม็กอะซีฟู้ดอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้
ชีสมันเป็นชีส
โอ้ย
นี่รสนี้รสนี้น้องตินชอบมาก กินบ่อยมากนะตอบไม่ถูกนะโดนเลยนะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
สาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายขึ้นเลย
อ่าสาหร่ายถูกแล้วนะครับบอกแล้วรสนี้ตอบไม่ถูกนี่โดนแน่ๆก็รสต่อไปนี่นะครับรสนี้
มันฝรั่งแท้
มันฝรั่งแท้ตอบไปแล้วไง
เอาเหรอ
เป็นรสกุ้งมังกรไม่ยอมตอบอ่านี่รสนี้แผ่นเรียบเหมือนกันปึ๊บรสอะไรติ๊ด
อ้าว อะไรหัวหอมสักอย่างอ่ะ
อ๋อหัวหอมรส sour cream และหัวหอมถือว่าให้นะครับถือว่าถูกนะครับโอเคอีกรสนี้รสนี้
แม็ก อ๋อ โอเค
อีกสองรสนะครับเหลืออีกสองรสชาติ
อ๋อ
อ๋ออะไร
มันมันเป็นไอ้เลห่อสีส้มๆอ่ะมันเป็นเลเนี่ยแม็กอ่ะอ่าแม็ก spicy seafood หรือเปล่า
ใช่นะครับโอเค
เน่
นี่นี่นี่โอเค
โดนดีอยู่แล้วระแวงมาก
อีกรสหนึ่งนี่นะครับ ดูซิรสสุดท้ายไม่ได้แก้ทายถูกไหม
spicy เหมือนกันอ่ะแม็กอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ spicy ซี่โครงหมูหรือเปล่า
ใช่ครับซี่โครงหมูอเมริกันนี่นะครับเปิดตาเลย
เออ
โอเคจะตอบถูกไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ตอบถูกไปหกนะของแม่ติ๊กตอบผิดหนึ่ง
โอ้โห
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคก็คือแม่ติ๊กจะได้ไปทั้งหมดหกคะแนนนะครับ
หกคะแน นป๋าใหม่แปดคะแนนค่ะสำหรับเกมนี้นะคะป๋าใหม่ก็เป็นผู้ชนะนะคะเย้
แปดคะแนนนะครับ
แต่ไม่มีรางวัลให้สำหรับคนชนะนะคะคนแพ้ก็ไม่มีบทลงโทษนะคะพอดีน้องเขาไม่ได้บอกมานะคะแล้วเลทั้งหมดนี้จะต้องทำไงกับมันต่อ
เดี๋ยวให้ผู้แพ้เป็นคนกินแล้วกันนะครับ
โอ้ ป๋าคิดได้จริงเลยค่ะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะคนไหนที่จะท้าให้แม่ติ๊กป๋าใหม่นะคะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแม่ติ๊กกับป๋าใหม่ได้นะคะหรือบอกกติกามาด้วยก็ได้นะคะว่าคนแพ้
ว่าให้ผู้แพ้นะครับโดนลงโทษอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับน้องบิวนะครับไม่ได้บอกพวกเรานะครับว่าผู้แพ้จะต้องโดนบทลงโทษอะไรนะครับ
ค่ะแม่ติ๊กก็รอดตัวไป
แม่ติ๊กก็รอดตัวไปนะครับ
แต่แม่ติ๊กก็โดนดีดหูเยอะนะชาแล้วเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube ตินติน
Facebook YouTube ตินติน Channel นะครับ
Channel นะคะคนที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไล
กดไลค์กดแชร์กด
ค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับป๋าใหม่น้องตินด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
Subscribe นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบา
ย
ย